พออายุย่างเข้า 40 ปี เลนส์ตาของคนเราเริ่มเสื่อมลง สังเกตง่ายๆ เมื่อดูมือถือหรืออ่านหนังสือในระยะใกล้จะต้องยืดมือออกไปไกลกว่าตัว ตัดแว่นตาสำหรับมองใกล้ก็มองไกลไม่ได้ วันนี้พี่เอ๋มาวัดสายตา เลือกเลนส์2ชั้น เลนส์2ชั้น คือเลนส์ที่ออกแบบมาให้คนที่มีทั้งสายตายาวตามอายุ ต้องการมองทั้งระยะไกลและใกล้ในแว่นอันเดียวกัน ในหนึ่งเลนส์จะมี2ระยะการมอง มีเส้นแบ่งชัดเจน ส่วนบนของเลนส์สำหรับมองไกล มีรอยเล็กๆ ส่วนล่างของเลนส์สำหรับมองใกล้อ่านหนังสือ มองได้ทั้งไกลและใกล้ไม่ต้องคอยถอดแว่นเข้าออก เพราะดวงตาเปลี่ยนไปตามวัย อย่าลืมเลือกเลนส์ที่เปลี่ยนตามการมองเห็นของคุณด้วยนะคะ มองชัดขึ้นได้ทุกระยะ แวะมาปรึกษากับแว่นด็อกเตอร์อายสาขาเทียนดัด มาวัดสายตาและเลือกเลนส์ที่ใช่กับเรานะคะ